ก็สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ครับผมนี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ น้ำจิ้มแจ่วของผมนะครับกินกับ ไข่ กินนี่นี่นี่ครับ นี่ฮะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ไข่ ไข่ลูกอ่อนนะครับคนเป็นไข่เป็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมคำแรกเลยนะ ว่าน้ำจิ้มก็แซ่บอีหลี ผักก็มีนะครับทุกคนดูดูดู มีอุ้ยร้อน มีถั่ว แล้วมีหัวหอมไหม ชิมไหม อืม อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะ เป็นผักเทศนะครับทุกคน แล้วมีผักชี แบบ ผมเป็นคนชอบกินผักอยู่แล้วนะทุกคน ตอนกินก็แบบเอาเด็ดอะ ถ้าเป็นผักผักผักชีแบบมีรากกินได้อะ อันเนี้ย ต้น ลักษณะต้นของมันคือ ตับแบบคนเป็นโรคเบาหวานหรือแบบ เบาหวานความดันขึ้นเนี่ยให้ต้ม รากรากผักชีชนิดนี้นะครับเนี่ย จะให้ดูที ผักชีชนิดนี้นะครับ รากของมันอ่ะแก่แบบ เบาหวานได้นะครับผมเคยเป็นเบาหวานแล้ว แบบน้ำตาลขึ้นสูงอ่ะผมกินรากไอ้ตัวเนี้ย ต้มกินทุกวันอ่ะวันละมอวันละมอทุกวันอ่ะ ผมกินเวลาหนึ่งเดือนอ่ะหายอะครับ ตอนนี้ผมหายเป็นเบาหวานแล้ว โอ้โห น้ำจิ้มน้ำจิ้ม วันนี้ใช้แบบแปลกๆอะคน จานเราไม่ได้ใส่ทานทุกคน เราใช้ฝาฝากระทะ แล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างคือเราชีวิตที่เราใช้ประจำทุกวันนะทุกคน ว้าวดู อืม สุดยอด อืม แบบผักตัวนี้มันไม่มีสารเคมีอ่ะ มันช่วย ต้านโรคโควิดได้นะ บอกหอมกระเทียมอ่ะ อืม นี่ฮะ ว้าว ว่าผมไม่อยากไทยแบบของลู่ลางอะเพราะเราอะไทยแบบ จริงๆอะตามจำเป็นที่เราเคยใช้อยู่อะ อืม แซ่บอะ ที่ผม เอา มาทานวันนี้ครับ มีสิบหน่วยนะทุกคน เพราะว่าไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ว้าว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  สุดยอด เห็นผมก็เอามาลองกินดูนะเพราะ ว่าไอ้ไข่แข็งนะผมไม่กินนะแต่ก่อนมันแข็งเกิน ก็เลย ไม่กินนะกินแต่ลูกอ่อนของมันนะแล้วก็ไข่แดงนะ ไข่ลูกอ่อนก็เหมือน เหมือนอะไรเอ่ยเหมือนสาวๆไงทุกคน ไข่แดงก็เหมือนสาวๆแบบ สาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดน่ะ เอ้ยตรงข้ามเขาก็ลองคาราโอเกะกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บต้นผักชีชนิดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกผักชีอะไรผมว่ากินเป็นอย่างเดียว เนี่ยเนี่ยเราเอาไม่ไม่เอาไข่แดงนะเราเอาแค่ ลูก อืมอืม ต่อด้วยหยอด คือว่า ผมอะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะทุกคน ถ้าคนที่ดูคลิปของผม ที่ผมนั่งกินนี่นะครับ ขออภัยนำเด้อ เพราะว่า บางคนดูกลางคืนอย่างเงี้ย หิวขึ้นมาแล้วก็ หากินได้นะครับทุกคนกินง่ายมันไม่ได้ มันแค่แตกต่างนิดเดียวกับไข่ ไก่ธรรมดานะทุกคน ไก่ลูกอ่อนกับ กับไข่ธรรมดาเนี่ยมัน ต่างกันตรงที่มีลูกไม่มีลูกแต่มันก็มีไข่แดงเหมือนกันแต่ไข่แดงมันรสชาติคนละอย่างกันนะทุกคน ไข่แดงลูกอ่อนนี่คือ ไข่แดงที่มันกำลังจะเกิดเป็นตัวไก่นะทุกคน นี่นะ กำลังเกิดเป็นตัวไก่ เวลามันเกิดเป็นตัวไก่แล้วมันจะเป็นเป็นตูดไก่นะ เวลาลูกไก่เริ่มโตใช่ไหม เริ่มขยับตัวได้มันก็กินไอ้นี่แหละเนี่ยกินไอ้ไข่แดงแล้วเนี่ย ผมเคยเลี้ยงไก่มาผมก็พอจะรู้บ้างนะทุกคนนะ นี่นี่นี่ หลานชายของผมชอบกินไอ้ไข่แดงอะ อืม วันนี้ไม่ไปทำงานละคุณ ผมกินสาวลาแน่นอนเลยผม ว่าวันนี้ เป็นวันที่ผมจะปล่อยคลิปมาทุกคนนะ ก็เลยผมไม่ได้ไปทำงาน อืมใช้ได้อะ ก็ผมเป็นคนแพ้พริกนะทุกคนกินพริกปุ๊บ น้ำมูกไหลเลย อืม ไม่รู้ เราจะไม่พูดอะไรมากนะทุกคน ว่าไม่รู้เรากินหมดหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เราจะไม่ขออะไรมากมายทุกคน ขอแค่ คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะทุกคน ก็ผมแม่ยังไม่ได้พันกดยูทูบเลยนะทุกคน ช่วงนี้โควิดก็ทุกคนไปไหนมาไหนก็ ช่วยแบบ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจะทานอะไรก็ล้างมือให้เรียบร้อย ออกไปข้างนอกไปเซเว่นหรือไปร้านค้าหรือไปตลาดทุกคนต้องใส่แมสไปด้วยนะครับ ป้องกันดูแลตัวเอง คิดว่าช่วยกันคนละมือคนละไม้ สงสารหมอนะครับทุกคน ไม่มีที่เตียง ไม่มีเตียงจะรักษาแล้วนะ เราต้องช่วยตัวเองนะ อืม อืม เพิ่มมะนาวเข้าไปก็อร่อยเลย คือว่า เรากินผักได้เยอะ เราก็สุขภาพแข็งแรงนะทุกคน ที่ผมเนี่ย ตอนนี้ผมกิโลน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดโลแล้วนะทุกคน จะกลับมาแปดสิบโลเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ผมซา มาตอน อยู่ที่กรุงเทพ ลดเรือหกสิบเก้าโลเอง แต่นี้เพิ่มมาอีกแล้วทุกคน เพิ่มมา เก้าโล ว้าว อืม อืม แต่บิหลี เรากินผักเยอะๆก่อน ได้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ก็ว่า ผมผ่านกด YouTube เมื่อไหร่ ผมได้ ถ้าผม รับรายได้จาก YouTube วันไหน วันนั้นอ่ะผมจะแต่งเพลงให้เพลงหนึ่งค่ะทุกคน ผมชอบแบบงานสร้างสรรค์ทุกคนชอบตกแต่งอะไรเรื่อยๆ ผมก็อยากร้องเพลงนะ แต่คิดแต่ตรงอย่างเดียว เราอยู่ที่เมืองไทยอะเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเกิดเราอะ อืม อืม สุดยอดเลยทุกคน แบบ ของโปรดผมอะ ยอดกระเฉดนะทุกคน หากินง่ายๆอยู่ที่บ้านอยู่ตามบ้าน อยู่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ย มีเยอะมาก ถ้าเราทำอะไรผิดอะขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของคนทุกคน บางคนเหมือน ของผมแพ้พริก เพราะว่าเลิกกินเผ็ดไม่ได้ เพราะเผ็ดมันช่วยอะไรได้ได้ยากเลยครับ นี่นี่นี่ ตอนนี้ลูกโตนะ อืม ใช้ได้เลย เลยที่ลูกนะทุกคน อืม เออมีเพียบเลย ผมซื้อมาสามสิบฟองนะทุกคน จริงๆผมเองเมื่อก่อนอยู่ที่บ้านก็ชอบกินนะ ตั้งแต่อยู่บ้านเขาแล้วไม่ค่อยได้กินนะทุกคน เมื่อก่อนผมทำงานรอบกับพ่อ ทำแบบสู้ชีวิตไปเรื่อยนะทุกคนอะไรก็ผมทำหมดอะ ตั้งแต่โควิดก็เลยไป ไม่ได้นะทุกคนก็เลยเลิกแล้วมาทำงานเสียบหมูปิ้งแทนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่โรงงานหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับของเสียเปียนะครับ ก็โรงงานหมูปิ้งของเสียเปียก็มีนี่ด้วยนะครับ เขามีค่ายมวย มีค่ายมวยแล้วก็มีค่ายเพลงของเขานะครับทุกคน ส่วนพวกผมก็เป็นพนักงานหมูปิ้งนะทุกคน เรามาชิมเลยนะ อีกรอบ อันนี้ครับเล็กกับชิมไปชิมไปเร็วกินเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะกินหมดไหมเหลืออีกสี่หน่วยนะทุกคน